ตอนที่ หก ฐานลับและเส้นทางที่ต้องเลือก หลังจากที่ทั้งสองได้พักในโกดังร้างชั่วคราวพระเอกก็เริ่มตรวจสอบอาวุธและกระสุนที่เหลืออยู่ขณะที่นายเอกนั่งพิงกำแพงเศษอาหารและน้ำออกมาจากระบบเพื่อให้พวกเขาทานกัน กินอะไรหน่อยไหมนายเอกถาม พระเอกละสายตาจากปืนในมือหันมามองคนรักก่อนจะยกยิ้มบางๆแล้วเดินมานั่งข้างๆทำไมต้องถามนี่มันอาหารที่นายเสกมาเอง ฉันกินได้หมดอยู่แล้ว นายเอกกรอกตาเบาๆก่อนจะยื่นขนมปังกับนมให้พระเอกงั้นก็รีบกินซะเดี๋ยวไม่มีแรงขับรถ พระเอกหัวเราะเบาๆรับของมากินโดยไม่อิดออด หลังจากที่ทั้งสองเติมพลังจนเต็มที่พระเอกก็เปิดแผนที่ที่อยู่ในระบบของตัวเอง แผนที่นี้เป็นหนึ่งในความสามารถของระบบการต่อสู้ของเขาซึ่งช่วยให้สามารถมองเห็นตำแหน่งของซอมบี้และสถานที่ปลอดภัยในรัศมี ห้า กิโลเมตร ติ้งตรวจพบฐานหลบภัยที่อยู่ในระยะ พระเอกเลิกคิ้วขึ้นก่อนจะหันไปบอกนายเอกมีฐานลับอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ประมาณสี่กิโล ถ้าเราไปถึงที่นั่นได้ เราอาจหาข้อมูลเกี่ยวกับการระบาดของซอมบี้ได้ นายเอกพยักหน้าเห็นด้วยถ้าโชคดีเราอาจได้เจอคนที่รอดชีวิตด้วย ออกเดินทางสู่ฐานลับ พระเอกจัดเตรียมอาวุธและขับรถออกจากโกดังร้างขณะที่นายเอกนั่งเบาะข้างคนขับจับแท็บเล็ตที่เชื่อมกับระบบของตัวเองเพื่อตรวจสอบเส้นทาง สองข้างทางเต็มไปด้วยซากรถที่พังยับเยินศพของผู้คนที่กลายเป็นอาหารของซอมบี้บรรยากาศเงียบสงัดจนทำให้รู้สึกอึดอัด พระเอกขับรถไปอย่างระมัดระวังก่อนจะเอ่ยถามขึ้นมา นายเอกนายคิดว่าซอมบี้พวกนี้เกิดขึ้นได้ยังไง นายเอกนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบฉันไม่แน่ใจ แต่จากข้อมูลที่ฉันเห็นในโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติกับไวรัสตัวนี้ พระเอกรีตาหมายความว่าไง มันเหมือนไม่ใช่การกลายพันธุ์ตามธรรมชาติไวรัสตัวนี้อาจถูกสร้างขึ้นมา บรรยากาศในรถเงียบลงทันทีพระเอกขบกรามแน่นดวงตาเปล่งประกายอันตราย ถ้ามันเป็นฝีมือของใครบางคนฉันจะลากมันมาเชือดให้ได้ นายเอกมองใบหน้าคมเข้มของพระเอกก่อนจะยิ้มบางๆฉันเชื่อว่านายทำได้ พระเอกหันไปสบตากับนายเอกครู่หนึ่งก่อนจะยกมือขึ้นลูบหัวอีกฝ่ายเบาๆแล้วนายล่ะไหวไหม นายเอกหัวเราะในลำคอฉันเป็นหมอไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นหรอก พระเอกหัวเราะเบาๆงั้นก็จับฉันให้แน่น เราจะไปถึงที่นั่นโดยไม่ให้ซอมบี้ตัวไหนแตะนายได้เลย ถึงฐานลับแต่สิ่งที่รออยู่กลับไม่ใช่สิ่งที่คาดคิด เมื่อทั้งสองคนมาถึงฐานลับพวกเขาพบว่าประตูทางเข้าถูกล็อกอย่างแน่นหนา ดูเหมือนจะยังมีคนอยู่ข้างในพระเอกพึมพำก่อนจะลงจากรถ นายเอกมองไปรอบๆอย่างระวังเราควรลองติดต่อพวกเขาก่อน พระเอกพยักหน้าก่อนจะเดินไปกดอุปกรณ์สื่อสารที่ติดอยู่ข้างประตู พวกเรามาจากภายนอกต้องการความช่วยเหลือถ้ามีใครได้ยินโปรดตอบกลับ มีเพียงเสียงซ่าๆของคลื่นวิทยุไม่มีเสียงตอบกลับจากอีกฝ่าย นายเอกเริ่มรู้สึกแปลกใจทำไมพวกเขาถึงไม่ตอบ ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นจากด้านในของฐาน ปัง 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 พระเอกรีบคว้าตัวนายเอกเข้ามาหลบหลังรถดวงตาเปลี่ยนเป็นเย็นเยือก มีบางอย่างผิดปกติและเราอาจจะไม่ได้เจอแค่ผู้รอดชีวิต นายเอกกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากก่อนจะกระชับมือแน่น ถ้าเป็นแบบนั้นจริง เราต้องเตรียมตัวให้ดี พระเอกพยักหน้าก่อนจะหันไปกระซิบข้างหูของนายเอก ไม่ว่าสิ่งที่รอเราอยู่จะเป็นอะไร ฉันจะไม่มีวันปล่อยมือจากนาย นายเอกเงยหน้ามองพระเอกก่อนจะยิ้มออกมา ฉันก็เหมือนกัน เสียงปืนยังคงดังขึ้นต่อเนื่อง และสิ่งที่รอพวกเขาอยู่เบื้องหน้าคือความลับที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของโลกใบนี้ไปตลอดกาล จบตอนที่หก ตอนที่เจ็ด ผู้รอดชีวิตหรือศัตรู เสียงปืนยังคงดังต่อเนื่องจากภายในฐานลับพระเอก และนายเอกกำลังซุ่มอยู่หลังรถ โดยที่พระเอกกำปืนแน่นดวงตาคมจับจ้องไปยังประตูเหล็กตรงหน้า ถ้าเสียงปืนดังแบบนี้แสดงว่าพวกเขากำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง นายเอกพึมพำ พระเอกพยักหน้า ถ้าเป็นซอมบี้ พวกมันคงพังเข้ามานานแล้ว ฉันคิดว่าข้างในอาจมีปัญหาภายในกันเอง นายเอกขมวดคิ้ว เราจะเสี่ยงเข้าไปไหม พระเอกยิ้มมุมปากหันมามองคนรักก่อนจะเอื้อมมือไปลูบผมนายเอกเบาๆ แน่นอน เรามาถึงนี่แล้วจะถอยกลับง่ายๆได้ยังไง แทรกซึมเข้าสู่ฐานลับ พระเอกเปิดระบบของตัวเองใช้ฟังก์ชันแผนที่เพื่อวิเคราะห์เส้นทาง ตรวจพบทางเข้าฉุกเฉินด้านหลัง เราจะเข้าไปทางด้านหลัง มันมีทางลับที่ไม่ค่อยมีใครใช้ นายเอกพยักหน้าพวกเขาเคลื่อนตัวไปตามเงามืดอย่างรวดเร็ว พระเอกใช้ทักษะการพรางตัวขณะที่นายเอกใช้ระบบของตัวเองสร้างอุปกรณ์ช่วยหายใจแบบเงียบเพื่อลดเสียงลมหายใจของทั้งคู่ เมื่อพวกเขาไปถึงทางเข้าฉุกเฉินประตูถูกล็อกไว้พระเอกไม่เสียเวลาให้มากใช้มีดพกแทงเข้าไปที่กลไกล็อกแล้วบิดอย่างแม่นยำ แครก ประตูเปิดออกเบาๆทั้งสองคนรีบแทรกตัวเข้าไป การเผชิญหน้ากับผู้รอดชีวิต ภายในฐานลับนั้นเงียบจนน่าขนลุกมีซากศพของมนุษย์กระจัดกระจายอยู่ตามทางเดินเลือดแห้งกระกรังตามพื้นบ่งบอกว่าที่นี่เคยเกิดการต่อสู้ที่โหดร้าย นายเอกจับแขนพระเอกแน่นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พระเอกสำรวจศพก่อนจะพูดเสียงเรียบดูจากร่องรอยพวกเขาไม่ได้ตายเพราะซอมบี้แต่ถูกฆ่าโดยมนุษย์ด้วยกันเอง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากอีกทางหนึ่งทั้งสองรีบหลบเข้าไปในเงาเมื่อทันใดนั้นก็มีชายกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมาพวกเขาสวมชุดยุทธวิธีมีอาวุธครบมือ จัดการให้เรียบร้อยอย่าให้มีใครรอดไปได้เสียงของชายที่ดูเหมือนเป็นหัวหน้าดังขึ้น พระเอกรีตาดูเหมือนเราจะมาผิดเวลาแล้วล่ะ นายเอกกระซิบถามพวกนี้เป็นใคร พระเอกวิเคราะห์แล้วตอบน่าจะเป็นพวกโจรหรือไม่ก็พวกทหารรับจ้างที่ก่อกบฏ แผนการช่วยเหลือ เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของใครบางคน นายเอกกำหมัดแน่นพระเอกถ้ามีคนรอดอยู่ฉันอยากช่วยพวกเขา พระเอกหันมามองนายเอกก่อนจะถอนหายใจนายมันใจอ่อนเสมอเลยนะ นายเอกยิ้มบางๆแต่นายก็ไม่เคยปฏิเสธฉันเลยสักครั้ง พระเอกส่ายหัวเล็กน้อยก่อนจะหยิบปืนขึ้นมาเอาหลังนั้นก็ฟังแผนของฉันให้ดี เราจะช่วยพวกเขาออกมา โดยไม่ให้ไอ้พวกนั้นรู้ตัว นายเอกพยักหน้าอย่างหนักแน่น เริ่มปฏิบัติการ พระเอกเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้กลุ่มทหารรับจ้างใช้ระบบต่อสู้ของตัวเองเปิดฟังก์ชันลอบสังหารเงียบเขาเคลื่อนที่รวดเร็วราวกับเงาก่อนจะปลิดชีพศัตรูทีละคนโดยที่ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา นายเอกใช้ระบบการแพทย์เพื่อสแกนหาผู้รอดชีวิตพบผู้รอดชีวิตสามคนในห้องขังด้านใน ฉันเจอพวกเขาแล้วอยู่ในห้องขังด้านหลัง พระเอกพยักหน้าฉันจะจัดการพวกที่เหลือ นายไปช่วยพวกเขา นายเอกรีบวิ่งไปยังห้องขังใช้ระบบของตัวเองสร้างเครื่องมือตัดเหล็กและปลดล็อกประตู ภายในห้องมีชายหนุ่มสองคนและเด็กหญิงตัวเล็กพวกเขาดูอิดโรยและบาดเจ็บ พวกคุณเป็นใครชายคนหนึ่งถามอย่างหวาดระแวง นายเอกยิ้มอ่อนโยนเราเป็นผู้รอดชีวิตเหมือนกันมาช่วยพวกคุณ ศัตรูที่แท้จริง ทันทีที่นายเอกช่วยผู้รอดชีวิตออกมาได้พระเอกก็เดินเข้ามาพร้อมกับสีหน้าจริงจัง เราต้องรีบออกไปจากที่นี่มีบางอย่างผิดปกติ นายเอกเลิกคิ้วเกิดอะไรขึ้น พระเอกโยนรูปถ่ายใบหนึ่งให้ดูมันเป็นภาพของนักวิทยาศาสตร์ ในชุดแลบกับเอกสารที่มีตราประทับของหน่วยงานลับแห่งหนึ่ง นี่คือหลักฐานว่าไวรัสซอมบี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองมันถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ นายเอกเบิกตากว้างหมายความว่า พระเอกพยักหน้ามีใครบางคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้และเราต้องหาความจริงให้ได้ เสียงระเบิดดังขึ้นที่อีกฟากหนึ่งของฐานพวกเขาหันไปมองก่อนที่พระเอกจะคว้ามือของนายเอกแน่น ออกไปจากที่นี่ก่อน แล้วเราค่อยวางแผนกันใหม่ นายเอกพยักหน้าก่อนจะออกวิ่งไปพร้อมกับพระเอกและผู้รอดชีวิต เบื้องหลังพวกเขาฐานลับแห่งนี้กำลังจะล่มสลายพร้อมกับความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด จบตอนที่เจ็ดตอนที่แปดสัญญากลางเพลิง เสียงระเบิดดังสนั่นจากตึกฝั่งตรงข้ามเศษกระจกปลิวว่อนกลางอากาศซากอาคารถล่มลงมาต่อหน้าต่อตา ซ่งเหยียนตอบฉันทีนายปลอดภัยไหมเสียงของเฟิงหลานดังขึ้นผ่านวิดีโอคอลภาพในหน้าจอสั่นไหวเล็กน้อยก่อนนิ่งอยู่ที่ใบหน้าซีดเซียวของซ่งเหยียนที่มีเลือดไหลซึมตรงหน้าผาก ฉันยังไม่ตายซ่งเหยียนหอบหายใจแรงขณะที่มือกดลงบนแผลที่เอวแต่ต้องรีบออกไปจากเขตนี้ก่อนมีซอมบี้ระดับกลางแฝงตัวอยู่หลายตัว เฟิงหลานกัดฟันแน่นพยายามระงับความกระวนกระวายใจ ทั้งที่อยู่ห่างกันเป็นร้อยกิโลเมตรแต่หัวใจของเขากลับรู้สึกเหมือนอีกฝ่ายอยู่ตรงหน้ามือของเขาสั่นเล็กน้อยก่อนกดหน้าจอระบบที่ลอยอยู่ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กระบบป้องกันภาคสนามขั้นสูง ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กการปล่อยโดรนรักษา ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กแชร์พิกัด จี พี เอส ทันที เขาเลือกข้อสุดท้ายทันที ฉันส่งโดรนช่วยเหลือไปให้นายต้องอยู่ตรงนั้นห้ามขยับ ซ่งเหยียนหัวเราะเบาๆแม้จะยังหอบหายใจเจ้าพ่ออย่างนายกลายเป็นแม่ไก่ห่วงลูกไปแล้วเหรอ ก็เพราะนายเป็นของฉันเฟิงหลานตอบเสียงเรียบแต่หนักแน่นดวงตาคมดั่งเหยี่ยวจับจ้องหน้าจอและฉันไม่มีวันยอมให้นายตาย ทันใดนั้นเสียงระบบของซ่งเหยียนดังขึ้นข้างหู กระดิ่งแจ้งเตือนมีการแชร์พิกัดร่วมจากคู่ผูกพัน กระดิ่งการเชื่อมต่อระบบประสานเสร็จสมบูรณ์ รูปข้าวหลามตัดมีจุดอยู่ด้านในโบนัสพลังใจฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วฟื้นตัวบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายของซ่งเหยียนรู้สึกเบาขึ้นเล็กน้อยระบบทำงานอย่างรวดเร็วดึงยาและพลาสเตอร์มารักษาแผลอย่างชำนาญ ซ่งเหยียนยิ้มบางๆพึมพำออกมาเบาๆว่าขอบใจนะ เสียงคำรามของซอมบี้ใกล้เข้ามา เฟิงหลานจับปืนแน่นยืนขึ้นบนยอดตึกที่เขาใช้เป็นฐานบัญชาการอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงฉันจะไปถึงที่นั่นรักษาตัวไว้ให้ดีฉันสัญญาจะพานายออกมาด้วยมือของฉันเอง จบตอนที่แปดตอนที่เก้าการเผชิญหน้าในโลกใหม่ การระเบิดดังขึ้นอีกครั้งเสียงของมันดังก้องไปทั่วทั้งเมืองที่กำลังลุกเป็นไฟซากปรักหักพังเต็มไปหมดท่ามกลางควันและไฟที่ลอยปกคลุมร่างของซ่งเหยียนก็ขยับไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังเขารู้ดีว่าถ้าก้าวพลาดแม้แต่นิดเดียวเขาอาจจะตกเป็นเหยื่อของฝูงซอมบี้ที่เดินมุ่งหน้าเข้ามา แต่ก่อนที่เขาจะขยับไปอีกก้าวเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นข้างหลังร่างของเขาหยุดชะงัก อย่าเดินไปข้างหน้าเสียงของเฟิงหลานดังขึ้นผ่านหน้าจอโฮโลแกรมที่ยังเชื่อมต่ออยู่มีซอมบี้ระดับกลางอยู่ในระยะต้องหลบไปที่อื่นก่อน ซ่งเหยียนพยายามยิ้มให้กับหน้าจอไม่ต้องห่วงหรอกฉันจัดการได้ แต่เขาก็ไม่สามารถละเลยความเจ็บปวดที่แผ่ไปทั่วร่างกายได้ขาของเขาเริ่มอ่อนแรงลงซอมบี้ตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดร่างของมันเคลื่อนที่อย่างช้าๆมันรู้ว่าซ่งเหยียนอยู่ใกล้ๆและกำลังจับตามอง อากซ่งเหยียนตะโกนออกมาเมื่อเขาถูกซอมบี้พุ่งเข้าโจมตี ก่อนที่มันจะถึงตัวเขาร่างของเฟิงหลานก็ปรากฏขึ้นจากการบินลงมาจากยอดอาคารเขามาถึงซ่งเหยียนในพริบตาปืนที่เขาถืออยู่ยิงไปที่หัวของซอมบี้ที่เข้ามาใกล้ซ่งเหยียนจนมันล้มลง นายไม่น่าทำแบบนี้เลยนะเฟิงหลานก้มลงไปใกล้ซ่งเหยียนและยิ้มออกมาอย่างอบอุ่น ถ้านายบาดเจ็บไปมากกว่านี้ฉันจะไม่ได้ให้อภัยตัวเอง ซ่งเหยียนค่อยๆลุกขึ้นแต่ความเจ็บปวดจากแผลที่เอวยังคงไม่หายไปเขาเพียงแค่ยิ้มให้กับเฟิงหลานขอโทษนะฉันแค่ไม่อยากให้โลกนี้ต้องพังไปทั้งหมด เฟิงหลานยิ้มให้ยังไงก็ต้องพังอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะทำยังไงต่อไปนั่นต่างหาก หลังจากที่ซอมบี้ตัวใหญ่ถูกจัดการไปแล้วทั้งสองก็เริ่มเดินลึกเข้าไปในซากเมืองที่พังทลายสิ่งเดียวที่พวกเขารู้ในตอนนี้คือการเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ยังไงก็ต้องทำและพวกเขาก็จะต้องช่วยกันเพื่อให้ทุกอย่างไม่สูญเปล่า แต่ซึ่งไม่รู้ว่าผู้คนที่ยังคงอยู่ในโลกนี้มีแค่พวกเขาเพียงสองคนเท่านั้นที่ยังคงยืนหยัดอยู่ จบตอนที่เก้า ตอนที่สิบบ้านพักกลางพายุซากศพ เสียงฝนกระหน่ำใส่กระเบื้องเก่าๆของบ้านร้างหลังหนึ่งที่หลบซ่อนอยู่ในเขตชานเมืองเฟิงหลานและซ่งเหยียนมาถึงที่นี่หลังจากหนีฝูงซอมบี้มาได้อย่างหวุดหวิดร่างของทั้งสองเปียกชุ่มจากสายฝนและเต็มไปด้วยฝุ่นเลือด ซ่งเหยียนนั่งพิงผนังกัดฟันกลั้นความเจ็บจากแผลเย็บสดที่เพิ่งได้รับการรักษาด้วยระบบแพทย์ของเขาเองขอบใจนะที่มาทันเวลาเหมือนในหนังเลย เฟิงหลานถอดเสื้อแจ็คเก็ตตัวนอกออกคลุมให้อีกฝ่าย ไม่ใช่หนังนี่คือชีวิตจริงและฉันจะไม่มีวันยอมให้นายต้องเผชิญโลกที่ห่วยนี่คนเดียว ระบบของทั้งสองแสดงขึ้นตรงหน้าอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กการซิงค์ระบบร่วมระดับคู่ผูกพันสำเร็จ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กเพิ่มความสามารถพิเศษการถ่ายโอนพลังงานเฉพาะระหว่างคู่ เฟิงหลานหยิบเสบียงออกจากคลังของระบบอาหารที่เสกได้ทันทีกลิ่นข้าวสวยร้อนๆกับแกงจืดหมูสับฟุ้งไปทั่วห้องซ่งเหยียนหัวเราะเบาๆทั้งน้ำตา ในโลกแบบนี้อาหารแบบนี้คือของวิเศษแล้วล่ะ เฟิงหลานตักข้าวให้เขาคำแล้วคำเล่าดวงตาอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความห่วงใย จำได้ไหมตอนที่เรายังอยู่คอนโดนายชอบสั่งแกงจืดมาทานตอนอ่านเคสคนไข้ แล้วนายก็ชอบแย่งหมูสับในถ้วยฉันตลอดซ่งเหยียนหัวเราะทั้งน้ำตา แม้โลกจะกำลังพังพินาศแต่ภายในบ้านร้างเล็กๆนี้อบอวลไปด้วยไออุ่นราวกับพายุซอมบี้ภายนอกไม่มีความหมาย จู่ๆหน้าจอระบบของเฟิงหลานก็แจ้งเตือน กระดิ่งภารกิจใหม่ต้นกำเนิดของไวรัส ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กสถานที่เมืองร้างเขตซีเหนือ ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กระยะทางสามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กความเสี่ยงสูงมาก ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กรางวัลข้อมูลวัคซีนไม่สามารถซื้อได้จากระบบ ซ่งเหยียนมองข้อความแล้วนิ่งไปก่อนพูดเสียงเรียบ เราต้องไปหากมีทางรักษาโรคนี้ฉันจะทำทุกอย่าง เฟิงหลานพยักหน้าแล้วจูบหน้าผากของเขาเบาๆไปด้วยกันไม่ว่าสุดทางจะมีแสงหรือความมืดฉันจะจับมือนายไว้เสมอ จบตอนที่สิบ